สวัสดีค่ะ พบกับปิงจิดาภาในรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ แล้ววันนี้ปิงพาทุกคนมาที่หมู่บ้านเอเชียโฮมทาวน์ สอง ค่ะ ซึ่งอยู่ที่ไทรน้อยนนทบุรีค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเลขที่ แปดสิบสี่ทับสี่หนึ่งเก้า นั่นเองค่ะ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอย สิบหก ตารางวา สามารถจอดรถได้ หนึ่ง คันค่ะ ภายในบ้านเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวปิงจะพาเข้าไปดูข้างในเลยค่ะ เข้ามาภายในบริเวณตัวบ้านนะคะ ส่วนแรกที่เราจะเจอก็คือบริเวณของห้องโถงค่ะ ซึ่งห้องโถงมีลักษณะเป็นแนวยาวไปถึงบริเวณห้องครัวเลยค่ะ ห้องโถงมีขนาดกว้างมาก สามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ได้ค่ะ และ built-in ชั้นวางทีวีได้อีกด้วย ส่วนบริเวณที่ติดกับห้องครัวนะคะ ก็สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้ด้วยค่ะ และถัดมาค่ะเป็นบริเวณครัวค่ะ ซึ่งอยู่บริเวณหลังบ้านนั่นเองค่ะ ครัวก็จะมีการ built-in ไว้ให้บางส่วนเรียบร้อยแล้วค่ะ มี sink ไว้สำหรับล้างจาน แล้วก็มี top ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถ built-in เพิ่มเติมได้เลย ติดกับครัวนะคะ ก็จะมีห้องน้ำค่ะ ที่มีสุขภัณฑ์อย่างครบครันค่ะ สามารถใช้งานได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวบิงก็จะพาขึ้นไปดูที่ชั้นสองค่ะ ซึ่งด้านบนก็จะมีสองห้องนอนด้วยกันค่ะ ขึ้นมาชั้นสองนะคะ ปิ๊งพามาบริเวณของห้องนอนใหญ่ก่อนค่ะ ซึ่งห้องนอนใหญ่นะคะ ก็จะอยู่ทางด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้องนอนใหญ่มีขนาดกว้างมากค่ะ สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้เลย แล้วก็สามารถ built-in ชั้นวางทีวีได้อีกด้วยค่ะ ใครที่อยากเก็บเสื้อผ้าเก็บของเล็กๆน้อยๆก็สามารถ built-in ชั้นวางของเพิ่มเติม หรือว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าก็สามารถทำได้ค่ะ ภายในห้องนอนใหญ่นะคะ มีหน้าต่างให้สองจุดค่ะ สามารถเปิดรับลมระบายอากาศได้ค่ะ ให้อากาศถ่ายเทสะดวกภายในห้องค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็ยังมีประตูสามารถเปิดออกไปที่ระเบียง เพื่อรับลมยามเช้าได้อีกด้วยค่ะ และอีกส่วนหนึ่งของชั้นสองนะคะ ก็คือบริเวณของห้องนอนเล็กค่ะ ซึ่งตอนนี้ปิงก็อยู่ที่บริเวณของห้องนอนเล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในห้องนะคะ สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้ แล้วก็สามารถ built-in ชั้นวางทีวีได้อีกด้วยค่ะ ภายในห้องยังมีหน้าต่างให้อีกหนึ่งจุดนะคะ สามารถเปิดรับลมระบายอากาศให้อากาศถ่ายเทสะดวกได้ด้วยค่ะ และอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือบริเวณส่วนกลางของชั้นสองค่ะ ซึ่งก็จะมีห้องน้ำให้หนึ่งห้องค่ะ ภายในห้องน้ำก็มีขนาดกว้างมากค่ะ แล้วก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ การเดินทางไปยังหมู่บ้านเอเชียโฮมทาวน์ สอง เริ่มต้นจากถนนแจ้งวัฒนะ ขับตรงไปยังสะพานพระรามสี่ มุ่งสู่ถนนชัยพฤกษ์ ไปจนถึงแมคโครบางบัวทอง ขับตรงไปอีก แปดจุดแปด กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ เป็นยังไงกันบ้างคะกับบ้านหลังนี้นะคะ บ้านเลขที่ แปดสิบสี่ทับสี่หนึ่งเก้า แห่งนี้นะคะ ใครสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อทีมที่ปรึกษาการขายของเราได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้การยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ และใครนะคะสนใจกำลังมองหาบ้านทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์คอนโดอยู่นะคะ สามารถติดตามเราในโซเชียลมีเดียได้ทั้ง สอง ช่องทางที่ Facebook และ YouTube ของ J Asset Management ค่ะ แล้ววันนี้ปิ๊งต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า เรื่องบ้านๆ by J Asset Management สวัสดีค่ะ